เปิ้ลเริ่มเป็นลูกโตแล้วค่ะ พี่น้องลูกซ้ำนี่ซ้ำกินกับแจ่วแซ่บแซ่บค่ะ เนี่ย ก็คือหมากม่วงน้อยบ้านเฮาล่ะค่ะทุกคนค่ะ ดกมากเลยค่ะทุกคนแอปเปิลกำลังเป็นลูกน้อยๆดกมากเลยค่ะ แบบนี้ต้องเฮ็ดน้ำพริกเนาะพี่น้องเนาะ กินสมหากันจ้า
อยู่ตู้เย็นก็มีเก็บไว้อยู่แต่ว่ามันทันได้สุกคักเก็บขึ้นไว้ย่านเห็นนกมันมาจ่อค่ะ
มาดามบ้านนาปีนเก็บหมากเชอรี่ <laughs> มาฮอดลุยเชอรี่ก่อน
ดูหน้าได้ ดูขาด้วย
<laughs> ดูหมดทุกอย่าง <laughs> ดูหมดทุกอย่างอะลูกสตรอเบอรี่สุกเต็มต้นเลยค่ะ มันภาพไม่ชัดอะภาพมันมืด
อ๋อแสง ต้องมาอีกฟากหนึ่ง
มันเยอะมากเลย มันสุกแดงเต็มต้นเลย เราก็ขยายอยู่นะ
เอาเป็นให้มันมี
โอ้โหลูกเชอรี่ ตอนนี้สุกเต็มต้น เกือบมาไม่ทัน
เพราะว่าเอ๊ะกินผู้เดียวมันมื้อนั้นบ่เอานี่ซื้อ
แม่หมีแล้วปีนเก่งอ่ะ
สุดยอด
เอ๊ะไปอยู่ทั้งคุณแล้วก็ดึงงามันขึ้นไปหูดทาง
เรามีประสบการณ์มาก่อนพี่ต้อมมาถ่ายทางนี้สิเห็นไหมเนี่ยนี่
ตรงนี้แหละมันจะไอ้นั่นเลยมันมืดอ่ะ
ต้องขยาย
ขยายอยู่ไหนจับดูสิมาดามบ้านนาเห็นปะจับขึ้นดูดิ
ใกล้ๆบ่นั่นมากเลยเนี่ย
เออมันมืดมันไม่เห็น
เดี๋ยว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 
โอ้ไม่เป็นไร เข้ามา โยนลงมาปึ๊บโอ้โหเห็นก้นมาดามบ้านนาเลยดูนะโอ้ลูกเชอรี่ ดูสิฮะ สุกสุกลูกใหญ่หวานมากค่ะ ทุกคน มาเก็บหมากเชอรี่นำกันเด้อจ้า
นั่นแหละดึงมา
เป็นไงพี่น้อง หักงามันเลย
เออกองกองกองแข็งๆเออ
นี่นะโอ้ย
ตอนนั้นมันทันได้สุกค่ะ ตอนนั้นมันกำลังมาแย่ง
พี่เอาลงพี่ก็นึกว่ามันหมากสิบ่ใหญ่จังซี่พี่ตัดลงอะน่ะ
ตอนนั้นเรามาแย่งนกกินเฉยๆ
ตอนนั้นมันเอาแบ่งบ่เบิดเขากิ่งไปทั่วทั้งต้น
โอ้
ดอกตอนตัดลงอะมีแต่ดอกทั้งนั้นบ่มีใบตัด
น่าสิโจ้มันให้มันเป็นหมากก่อน
บ่ เพราะว่าฮู้บ้านนี้เขาบ่ค่อยกินกัน
โอ้ไม่ค่อยกิน
โอ้บ่
ก็
พี่ติ๊กหนูมาหาพี่ติ๊กทุกปีเด้อ
เออ มาโลด
ขับรถมาเอารถ
มาโลด
สวยมาก
เออ
สิบ่ตอนนั้นสิบ่
อยากมาหาตั้งแต่ปีก่อนๆแล้ว
สิบ่ตัดให้มันตัดถึงเชิงให้มันนั่น
ว่าให้พี่โต้พามาซื้อผักกับพี่ติ๊ก
ผักกันพี่บ่ได้ปลูกคือเทียอยู่บ้านพูนปลูกแต่ปีนี้บางทีมันบ่ทีของเงินลูกชายเขาเรามันบ่มีหมอก
จองทุกปีไม่เคยได้ซื้อเลยได้แต่กินฟรี
อันนี้ก็พอได้กินอยู่นั่นผักแตงกำลังสีนั่น อันนี้มันบ่มีนั่นมันบ่มีทีอยู่พุ่นมันมีทีเลยที่ปลูกหลาย
อืม
อ๋อ
อันนี้ปลูกเพราะ
เรา เก็บกิน
หายอยากปลูกซื่อๆ
หักลงมาให้เราก็เก็บกินเนี่ย
ปีไหนอยากปลูกพี่ติ๊กคิดถึงหนูเลยเด้อซื้อทุกอย่างเด้อ
เอาปลูกที่นี่
เปลี่ยนไปทางนี้
เปลี่ยนลงมาเอาหมดแล้วใช่ไหมโอ
นางกินสตนางกิน
เหลือละเม็ดเม็ดเม็ด
เออนั่นแหละ
เชอร์รี่
ถ้าจะขึ้นไปอีกนะ
ถ้าจะขึ้นไปอีก
ไม่ต้องกลัวตกหรอกไม่ต้องโอ๊ยข้างบนไม่ดึงมากิ่งข้างบนเห็นไหมข้าง
มาดามบ้านนาขึ้นปีน
ใส่
ต้อหลากินข้างล่างนะเธอ
บนก็ขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีกบอก
ขึ้นไปได้ ขึ้นไปแล้วก็ไปเออขึ้นไปแล้วก็ไปสุดแล้วไปเกาะกิ่งไปตรงนู้น
กิ่งนี้น่ะโอ้ย
คือค่ะ
ง่ายๆสบายเอานั้นห้อยไว้อะ
เอาอะไร
ขอ
มานี่พี่ลงพี่เก็บให้ไหมล่ะ
ห้อย
อย่าง
ให้พี่เก็บให้ไหมล่ะ
เออให้แม่เมย์ให้แม่เมย์เก็บให้ให้แม่เมย์เก็บให้แล้วมาดามลงมาถ่ายไอ้นั่นเดี๋ยวสวยดี
เกรงใจน่ะบอหนูจะพยายาม โอ้ยเหลือตนพี่ติ๊กอะ
บอพี่แหละต้องสอนมันขึ้น
มักล่านะ
เออสอนให้มันเขาอยากร้องก็ให้เขาร้องขึ้นไป
ปีนแนวๆเลยพวกนั้นนะ
ปีนทีแรกก็จับขึ้นไปน้ำเขาจับใต้เสือกให้มันขึ้นเองจับลงมันขึ้นมันย่านก็ลงมา
เออมันนี่บ่ย่านเลยเป็นบ่
พี่โต้พี่ติ๊กนี่แหละจะทำช่องยูทูบ
ฮะ
เราทำอะไรเราไม่ย่านอะไรเลยนะ
เออแกไปได้ทำได้จริงๆน่าทำนะจริงๆน่าทำ
ให้เขาขึ้นไปนั่นแหละมันไม่
ไม่ต้องทำ YouTube แล้วทำเพจเดี๋ยววันเปิดให้
เออ อืม
พี่ติ๊กเอาบอ
เพจ
อหย่าง
พี่ติ๊กจะจบออก YouTube สิ
โอ้ได้ตะกร้าหนึ่งโอ้โหเหลืองสวยงาม
บอ บอ
อุ้ยแดง
บอ
แดงงามขนาดเลยหน่วยใหญ่ๆดูสิ
เอา บ่ต้องย่านหรอกมันขึ้นไปย่านแล้วไปค้นหาเบื้องต้นให้
ไม่ต้องไปซื้อแล้วของฟรี เนี่ยเขาเรียกว่าของฟรีมีอยู่จริง
ต้อไปหาอะไรมาถ่ายเร็ว
โอ้โหผักหมเยอะแยะเลยค่ะทุกคนจ๋า ผักหมหลายหลายค่ะเมื่อนี้จ้า สวนผักหมค่ะทุกคน งามๆผักหมถืกฝนไหมค่ะ ดูจ้า ผักหมฝรั่งค่ะทุกคนค่ะ โอ้ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลยวันนี้ค่ะทุกคน มื้อนี้ก็ฝนตกรินปรอยๆค่ะ พอฟ้าแจ้งออกแน่ต้อก็ออกเดินทางเลยเนาะจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งผักหมฝรั่งค่ะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บผักหมไปจิ้มน้ำพริกกันเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนผักขมเยอะมากค่ะ ทุกคนค่ะ ผักขมในสวนสตรอเบอรี่นะคะ เยอะมากค่ะทุกคน ไหนๆก็มาแล้วเราก็ต้องเก็บเอานะคะ เก็บ
ตรงนั้นมันเหลืองมาแต่ว่ารถมันบอกว่าเขาเลิกนั่นเขามีรถเขาจอดโชว์เขามา
ทุกคนดูดิ ป่าผักขมจ้ะพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่จ้ะ แต่ว่าออกดอกเราก็เลือกเอาได้อยู่ค่ะ เลือกเอางามๆได้อยู่ เบิ่งค่ะ อ่อนๆ เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้กินได้หลายมื้อค่ะทุกคนค่ะ ยิ่งเก็บก็ยิ่งมัน มีปีนั่นผักซี ไปเก็บผักซีเขานึกว่าเป็นผักอันซีเขาอันนั่นเองแต่แท้เขาผักซีเขาหว่านไว้ขาย โอ้ยทุกคนค่ะ มียิ่งเก็บยิ่งมัน อ่อนๆซะแล้วอ่อนอ้วรั่วอยู่ คันบ้านเฮาเนาะโอ้เอาไปต้มให้หมู ผักขมเต็มไปหมด ป้าก็บอกว่าพอพอแต่ไม่หยุดมือเลยนะ <laughs>
นั่นแต่ดูนั่นเขาบอกแต่ไม่เคยเอากินสักที เอาแค่แต่ทำปุ๋ย
โอ้เยอะมากเก็บไม่บาดไม่ไหวแล้ว
อ๋อใช่ใช่เคยเห็นเขาแชร์ แต่ก็จะเก็บ
แต่เหม็น
ไปใส่แกงอ่อมใส่ผักป่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอ่อนมากเลยตรงนี้ ตรงนี้อ่อนบอกแล้วไม่ผิดหวังถ้ามาสวนสตรอเบอรี่เรา มาเก็บเอา โอ้เก็บเอาผัก อยู่โอละแยงนะวิ่งหาโอ้ย แลนหาไซกับบ่มี เป็นไห้อีหลีไป ตำแยเนี่ยนะ ใช่ป่ะไม่ใช่
อ๋อ
เราก็เก็บไป ไม่ได้กดฟิล์ม
มาเก็บใหม่
เออเก็บแล้ว ที่เมืองไทยเขาบอกว่ารักษาโรคโควิดใช่ไหม
อืม
โอ้โหอย่างงาม
คนไทยเลยรู้จัก
อ๋อ
อย่าลืมตะกร้า
จ้า เยอะมากเลยเราเจอแล้ว สมุนไพร ไม่ลืมแต่ว่า
กินกับน้ำพริกได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขมไหม
ไม่มีรสชาติอะไรเลย
เหรอไม่ขิวไม่ฉุน
ไม่พี่ที่เขาแนะนำนะเขาบอกว่าไปทำก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห
ลวกใส่กับก๋วยเตี๋ยว
เออถ้าเป็นอย่างนี้มันก็เหมือนกับผักอะไรนะที่เขากินกับ อะไรนะผักขมผักขมผักขมที่คนไทยเขาเรียกผักขม
อืม
ตรงนี้อ่อนๆเลยค่ะทุกคนโกรธจุฬาลัมพาต้อก็เพิ่งรู้จักกับมาดามบ้านนาเดี๋ยวนี้นี่เองนะคะ
อย่างเงี้ย เอ๊ะเป็นผัก
รู้จักกับมาดามบ้านนาแนะนำนะคะทุกคนค่ะ
อาจจะอย่างนั้นนะคะ
นี่ค่ะ ต้อจะไปลองชิมดูต้อจะเก็บไปไม่เยอะนะคะแต่ว่าต้อจะเอาไปชิมดูก่อนว่ามันเป็นรสชาติยังไง
จริงเนาะ
เป็นปลูกอะ
มื้อนี้ก็สนุกกับการเก็บผักเนาะค่ะพี่น้อง เก็บผัก ได้ผักหมเต็มตะกร้าเลยค่ะทุกคน มาหาเก็บผักค่ะทุกคนค่ะ เก็บผักในสวนสตรอเบอรี่เหมือนเดิมค่ะทุกคน โอ้ย ผักกะหลาย ผักกะหลาย สตรอเบอรี่กะหลาย ม่วนๆ ไปนำกันเนาะค่ะ คันมาสวนยามใดบ่อึดแต่ผักกินค่ะทุกคน ผักหลายคักค่ะ โอ้ย อ่อนๆ สะออนผักขม ผักหม เดี๋ยว หลายติ อยู่นี่ อยู่นี่เต็มอยู่ค่ะ ป่ามันน่ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย อ่อนๆ ป่าผักขมค่ะทุกคนค่ะ ก็ก้มต้อปวดหลังก็เลย อุ้ย ป่าผักขมจ้า อ่อนๆ ค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ ทุกคน มื้อนี้ต้อกับพาพี่น้องมาเก็บผักหมนะคะพี่น้อง ผักหมหลายค่ะ ค่ะพี่น้อง อยู่นี่ค่ะ มีแต่ดอกงามๆ เอ้ย มีแต่ต้นงามๆ อวบๆ ค่ะทุกคนค่ะ เบิ่งค่ะ พาพี่น้องมาเก็บผักนะคะ พี่นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้ต้อเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ต้อแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ต้อแหน่เด้อค่ะ พากันมาเก็บผักหมค่ะ มื้อนี้ค่ะ ไปกินกับป่นกับเอาไปนึ่งกินก็ได้นะคะพี่น้อง นึ่งกินแทนผักเฮาทุกอย่าง ผักหมตัวนี้สิคือผักหมไทยเฮามากค่ะ ทุกคนค่ะ ดูค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ต้อหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ